เมื่อวานนี้นะคะคุณหมอมีโมเดลลิ่งที่เขาติดต่อแตนอยากให้ไปเป็นนางเอกบอกว่าหน้าเก๋ดีอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อ๋อจริงเหรอครับแล้วคุณตอบเขาว่ายังไงฮะ
จริงค่ะ แต่นี่ปฏิเสธไปอย่างแรงเลยบอกไม่เป็นอย่างนี้จ้ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
คุณหมอพูดเหมือนไม่รู้จักแตนดีคุณหมอรู้ไหมว่าแตนเนี่ยรักอาชีพพยาบาลขนาดไหน และที่สำคัญน่ะ การที่แตนได้ทำงานกับคุณหมอที่หล่อแล้วก็มีจรรยาบรรณสูงอย่างคุณหมออ่ะแตนก็ไม่ได้อยากไปไหนอีกแล้ว
คือ คือ คนไข้ได้ยินคงดีใจนะครับ
ไม่เห็นจะแกคนใกล้เลยแล้วคุณหมอไม่ดีใจเหรอคะ
เออ เออหมอก็ดีใจครับ ครับ คืออย่างนี้คุณแตนคือเดี๋ยวผมฝากเรื่องคุณนิดนึงแล้วกันครับเดี๋ยวจะมี
ได้ค่ะ
พยาบาลฝึกงานเนี่ยมานะฮะยัง้ไงคุณช่วยดูแลด้วย
โอ ไม่ต้องหวังเลยคือแตนจะดูแลให้อะไรที่คุณหมอต้องการแตนจัดให้เลยจุดนี้
ช่วยดูแลแทนหมอด้วยนะ
ก็เป็นคนใต้นี่เรื่องราวเป็นคนใต้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมอเป็นคนเหนือ
อะไรพูดใต
เหนือนค้ร หมอฝากด้วยนะครับ
ตลกจังเลยชอบนะเนี่ย
ครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะคะคุณหมอ
คุณหมอวัชรชัยสงวนศักดิ์ขอเชิญที่ห้องประชุมชั้นสามด่วนครับ คุณหมอวัชรชัยสงวนศักดิ์
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญที่ห้องประชุมชั้นสาม
ดิฉันเป็นพยาบาลมาเริ่มงานวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องเนยโอ้ my god โอ้ my god
ทำงานที่นี่เหรอ
ทำงานที่นี่ทำงานที่นี่โอ้แต่นั่งนั่ง มาได้ยังไงตายแล้วนี่ข้ามจากเกาะมาอยู่กรุงเทพนี่ยังไม่เจอกันนานตั้งเพื่อนสนิทนี่นานมากๆเลย แล้วนี่มาทำงานที่กรุงเทพเหรอ
เอ้ยนุ้ยไม่ได้มาจากเกาะนะนุ้ยมาจากโรงพยาบาลที่พาต้า
ปาต้า
อืม
ปีนี้ไปดูกิงกองอย่างบ่อยเลยเพราะอะไรตอนนี้ไปดูกิงกองกันไปดูหรือยัง
เออ
ยังไม่ได้ไปดูพี่นี่ก็มาจากแถวปาต้าแต่ว่าพี่ย้ายจากแถวปิ่นเกล้าแล้วและนี่มาอยู่แถวปิ่นเกล้านานหรือยัง
ห้าปี
ตายแล้ว
เออ
ห้าปีหน้าตีที่สุดเลยปีนี้มาอยู่ห้าเดือนพูดชัดมากนี่ยังพูดทองแดงหราวอยู่เลย
อื
เราต้องฝึกให้ดีไม่ใช่ว่าเราจะลืมกำปื้นนะน้องนุ้ยแต่ว่าเรามาอยู่กรุงเทพเราต้องพูดเหมือนคนกรุงเทพเขาจะได้เอ้ยคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนชัดเจนอย่างนี้แล้วนี่กลับบ้านบ้างไหมนี่ช่วงนี้
ม เฮ้ยกลับเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เองนี่เอาฝรั่งกับชมพู่มาฝากด้วยนะ
เหรอ จำได้ว่าผลไม้โปรดพี่ พี่ชอบมากเลยชมพู่นี่เป็นผลไม้ที่ดีมีผลต่อระบบขับถ่ายทั้งหมด แต่ว่าน้ำดอกไม้นี่ก็รสสีสวยมากต้องรสชาติหวานแน่นอน แล้ว ฝรั่งมีแฟนฝรั่งไหนเรามาจากชาติไหนอยู่ไหนที่มาจากมากับฝรั่ง
อืม ก็นี่อ่ะเอาฝรั่งอันนี้มา
พี่นี่แม้เรานี่หลอกไม่ได้เลยพี่อยากรู้ว่าเอ้ยจำได้ไหมว่าเขาเรียกว่าฝรั
เอ่
ง
อขำๆนะเออ
จำตามที่เราจะต้องมีไหวมีแววเพราะเราเป็นพยาบา
เอ
แล้วนี่มากรุงเทพนี่มาทำงานเหรอกะเป็นพยาบาลต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ก็ นุ้ยมาทำงานกับแฟนมาตามแฟนแฟนเป็นหมอที่นี่
พยาบาลเป็นหมอ พี่ไม่อยากจะอวดทัพแต่พี่ก็มีแฟนเป็นหมอ
จริงเหรอที่นี่เหรอ
พี่ก็ พูดไม่ได้เต็มปากแต่คือก็ดูดูกันอยู่ก็ยอมรับว่าดูกันแต่ว่าคือเขาก็ไม่พูดพี่ก็ไม่พูดแต่เออเหมือนก็รู้กันว่าเออชอบกันอย่างนี้อ่ะ
อ๋อแล้ว อย่างนี้ก็ยังไม่ได้คบกันนะดิ
ก็ยังหรอกคือเหมือนกับ เขาก็ขี้อายพี่เป็นผู้หญิงเราก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ทีนี้พี่ก็เลยวางแผนว่า
ว่า
คืนนี้เนี่ยพี่จะทำอะไรบางอย่างให้เขายอมพูดกับพี่สักทียอมขอพี่เป็นแฟนสักที
เฮ้ย ยังไงอะพี่จะดีเหรอ
ดีพี่เนี่ยจะชวนเขาไปกินข้าวนะแล้วก็เอายาเลิฟเนี่ยใส่ให้เขากินหลังจากนั้นหลังจากที่ข้าวสารกลายเป็นข้าวสุก ก็ร่ำร้องวิงวอนขอให้พี่นี่รับผิดชอบเขาพี่ก็จะโอเคโอเคก็ได้อย่างเงี้ยพบกัน
คิดดีแล้วเหรอ
เลยไม่เข้าใจพี่หรอกพี่อายุมากแล้วถ้าพี่ไม่รวบหัวรวบหางพี่ก็ไม่ได้ เข้าใจพี่ใช่ไหม
อืมโอเค
พี่ต้องการคนดูแลพี่ คนนี้คนนี้หล่อไหม
อ้าวนุ้ย
คนนี้
รู้จัก คุณแตนด้วยเหรอครับ
ก็
เออคือพี่ตาลเคยทำงานอยู่ที่เกาะพะงันด้วยกันอ่ะ
จริงเหรอคุณแตนผมไม่อยากจะรู้นะครับคุณเคยทำงานที่เกาะพะงันด้วย
อืม
ก็เคยทำเคยในช่วงสั้นๆแต่ ไม่น่าเชื่อเลยว่ารู้จักกันนี่คนนี้แหละที่พี่เล่าคนนี้
คนนี้
คนนี้แหละคนนี้
ทำไมล่ะครับ
ไม่บอกหรอกว่าเล่าอะไร
<laughs> พี่แตน
คนนี้อ่ะ
คนเนี้ยแฟนนุ้ย
แต่น้อย
ครับ
แรง
อะไรอ่ะ
คุณหมอไม่เคยบอกแต่เลยที่ผ่านมาคุณหมอโกหกแต่น่ะ
เออ
เออ
เรื่องเนี้ยแต่จะไปหาแฟนได้ที่ไหนล่ะ
ลองไปดูที่พาต้าไหม พาต้ามีคิงกองอ่ะคิงกอง
มีฤทธิ์มีเดชนะภาคกลางนะ ปากกอระร้ายไม่แคร์หรอก
อ้าวคุณแตนคุณจะไปไหนล่ะ ฉาก